เรื่องย่อละคร เพลงบินใบงิ้ว ออนแอร์ทุกคืนวันเสาร์และวันอาทิตย์ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ เริ่มตอนแรกวันเสาร์ที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อชีวิตคู่ดำเนินไปอย่างผิดฝาผิดตัว การแต่งงานที่เกิดจากความเห็นแก่ตัวมากกว่าความรัก การแก้ปัญหาด้วยการนอกใจ นำไปสู่เรื่องราวความสัมพันธ์อันเลวร้ายที่ทำให้เขาและเธอตกอยู่ท่ามกลางความแหลมคมของหนามและใบงิ้วที่รุนแรงและอันตราย แนวไพร นักธุรกิจหนุ่มที่กำลังมีปัญหากับยวนตา ภรรยาสาวสวยไฮโซของเขา เริ่มแรกนั้น แนวไพรรักและหลงไหลในความสมบูรณ์แบบของสาวสังคมที่เปี่ยมไปด้วยเสน่ห์ร้อนแรงของยวนตา การที่ผู้ชายธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งอย่างเขาได้แต่งงานกับยวนตา จึงไม่ต่างอะไรกับการเด็ดดอกฟ้ามาครอบครอง ในขณะที่ยวนตาก็มีผู้ชายดีๆที่ร่ำรวยมากหน้าหลายตามาพัวพัน แต่เธอเลือกที่จะแต่งงานกับแนวไพรเพราะรู้สึกว่าเขาแปลกดีและแตกต่างไปจากผู้ชายคนอื่นๆที่ผ่านเข้ามา ความเป็นจริงก็คือ ยวนตาตั้งใจประชดโยธี บิดาผู้ร่ำรวยและมีอิทธิพล เพราะโยธีพยายามที่จะเข้ามาจัดแจงชีวิตของเธอและเปลี่ยนแปลงเธอให้เป็นไปตามที่ต้องการ โยธีตั้งใจให้ยวนตาได้แต่งงานกับผู้ชายดีๆที่เขาเลือกให้ การแต่งงานกับแนวไพรเป็นสิ่งที่โยธีไม่คาดคิดและไม่พอใจ แต่พอเวลาผ่านไป แนวไพรก็พิสูจน์ตัวเองให้โยธีเห็นว่าเขาเป็นคนจริงจังและเอาการเอางาน จนโยธีไว้วางใจให้ช่วยดูแลธุรกิจหลายๆอย่าง และเริ่มรู้สึกดีกับแนวไพรมากกว่าลูกของตัวเอง ส่วนยวนตาถึงแม้จะแต่งงานแล้ว แต่ก็ยังคงทำตัวเป็นสาวสังคมเฉิดฉายไปทั่ว ไม่ชอบทำงานเพราะไม่อยากเครียด และเห็นว่ามีแนวไพรคอยช่วยพ่อทำงานอยู่แล้ว ในบทบาทความเป็นภรรยา ยวนตายังอยากมีอิสระ ยังคุยคุยกับผู้ชายหลายคน โดยที่ไม่สนใจว่าแนวไพรจะรู้สึกอย่างไร แนวไพรอดทนมานานจนรู้สึกตัวว่าอยากจะหย่ากับยวนตาให้รู้แล้วรู้รอด เพราะรู้สึกว่าชีวิตครอบครัวไม่มีความสุขและขัดแย้งกันตลอดเวลา แนวไพรอยากมีลูกแต่ยวนตาไม่อยาก ยวนตาชอบไปเที่ยว ปาร์ตี้กินเหล้าจนดึกดื่น ทุกอย่างในชีวิตดูไม่ตรงกันไปหมด ส่วนอีกหนึ่งครอบครัว เปลแก้ว หญิงสาวสดใส อ่อนต่อโลก เนื่องจากถูกมารดาเลี้ยงดูมาอย่างทนุถนอมราวไข่ในหิน เธอตกหลุมรักจอมทองอย่างง่ายดาย นอกเหนือไปจากความเฉลียวฉลาดและมีเสน่ห์แล้ว จอมทองยังเป็นผู้ชายคนแรกที่เข้ามาในโลกแคบๆของเปลแก้ว นั่นทำให้เธอรู้สึกราวกับว่าเขากำลังพาเธอออกไปเจอกับอิสรภาพ หลังจากถูกมารดากำหนดกรอบชีวิตให้ตลอดมาโดยที่เธอไม่รู้เลยว่าภายใต้หน้ากากที่ดูดีของจอมทองนั้นแฝงไว้ซึ่งความเจ้าเล่ห์และเห็นแก่ตัว เพราะว่าจอมทองต้องการแต่งงานกับเธอก็เพียงเพื่อหวังทรัพย์สินเงินทองเท่านั้น จอมทองหลอกล่อนางเกสรมารดาของเปลแก้วด้วยภาพลักษณ์และโปรไฟล์ของการเป็นทนายความอนาคตไกล จอมทองใช้ความรู้และอาชีพด้านกฎหมายช่วยเหลือธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ของนางเกสรจนทำให้เธอได้ผลกำไรขึ้นมาอย่างพอกพูนเกสรจึงเห็นดีเห็นงามว่าจอมทองจะมาช่วยดูแลเปลแก้วได้การแต่งงานของทั้งคู่จึงเกิดขึ้นด้วยความพึงพอใจของทุกฝ่าย มีเพียงกัดลีลูกพี่ลูกน้องคนสนิทของเปลแก้วที่รู้สึกได้ถึงความไม่น่าไว้ใจของจอมทอง และก็ยังมีแสงนวลอดีตคนรักของจอมทองที่ไม่เห็นด้วยและเป็นทุกข์กับการแต่งงานครั้งนี้ แสงนวลนางแบบสาวที่ใช้ชีวิตในวงการบันเทิงอย่างไม่ค่อยประสบความสำเร็จเป็นนางร้ายที่ไม่ค่อยมีใครจ้างคบหากับจอมทองมาก่อนเป็นเวลานานเธอรักจอมทองมากแม้ว่าจอมทองเหมือนจะไม่ได้จริงจังอะไรกับเธอนักก็ตามดังนั้นทันทีที่จอมทองมาบอกกับเธอว่าเขากำลังจะแต่งงานกับเปลแก้วด้วยเหตุผลของความเหมาะสมจึงทำให้แสงนวลรับไม่ได้ แสงนวลบุกไปหาทั้งคู่ที่งานแต่งงานเพื่อจะแสดงตัวตนแต่ก็ถูกนางบุญจริงมารดาของจอมทองซึ่งดีใจนักหนาที่ลูกชายได้ตกถังข้าวสารขัดขวางเอาไว้ แถมนางบุญจริงยังพูดจาดูถูกแสงนวลจนทำให้เธอยิ่งโกรธจนยอมไม่ได้ แสงนวลงัดไม้ตายออกมาด้วยการขู่จะฆ่าตัวตายในคืนนี้ทำให้จอมทองต้องหนีออกมาจากห้องหอเพื่อห้ามเพราะกลัวว่าการตายของแสงนวลจะทำให้เรื่องวุ่นวาย จอมทองไม่รู้จะทำยังไงให้อารมณ์ของแสงนวลสงบลงจึงหลอกไปว่าเขาจะหาทางหย่ากับเปแก้วโดยเร็วที่สุดหลังจากได้ทุกอย่างที่ต้องการ คำพูดของจอมทองทำให้แสงนวลมีความหวัง เปลแก้วรู้สึกแปลกๆกับพฤติกรรมของจอมทองที่ออกจากห้องหอไปแบบนั้นแต่เธอก็พยายามจะไม่มองในแง่ร้าย จนกระทั่งหลังจากแต่งงานไปแล้วทุกอย่างจึงค่อยๆเปิดเผยออกมาให้รู้ว่าจอมทองไม่ได้รักเธออย่างที่เธอเข้าใจ ชีวิตการแต่งงานของเปแก้วกับจอมทองจึงดำเนินไปอย่างเย็นชาและขื่นขม แต่สิ่งที่ทำให้เปแก้วเจ็บที่สุดก็คือการที่ได้รู้ว่าจอมทองมีผู้หญิงอื่นและเป็นผู้หญิงที่มาก่อนเธอ คนที่รู้เห็นในความทุกข์ของเปแก้วและปัญหาอันเกิดจากจอมทองคือกัดลีแต่ด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจที่ฝังรากลึกอยู่ในใจของกัดลีมาตลอดชีวิตการเติบโตมายังเด็กกำพร้าเป็นญาติห่างๆที่เกสรขอมาเลี้ยงเพื่อให้เป็นคนดูแลเปแก้วได้เห็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เปแก้วได้รับมาเสมอจึงปล่อยให้จอมทองทำอะไรไม่ดีกับเปแก้วโดยไม่คิดจะบอกให้เกสรรู้แถมยังแอบซ้ำเติมเปแก้วทุกครั้งที่มีโอกาส แนวไพรยังคงคิดอยากทำเรื่องหย่ากับยวนตาและได้รับการแนะนำให้รู้จักกับทนายความรุ่นใหม่ไฟแรงอย่างจอมทองจอมทองแนะนำแนวไพรว่าถ้ามีหลักฐานว่ายวนตาแอบมีความสัมพันธ์กับผู้ชายอื่นก็จะทำให้การขอหย่ามีน้ำหนักมากขึ้นอาจไม่ถึงกับต้องทำเป็นคดีฟ้องหย่าให้อึกทึกคลึกโครมแต่ใช้แค่เป็นหลักฐานในการขอหย่ากันแบบเงียบๆแบบที่ยวนตาเองก็จะขัดขืนอะไรไม่ได้ แนวไพรไม่รู้จะทำอย่างไรจึงขอให้จอมทองช่วยหาคนสืบเรื่องยวนตา ในตอนแรกจอมทองคิดว่าจะช่วยแนวไพรเพื่อหวังค่าตอบแทนแต่พอแนวไพรแนะนำให้รู้จักกับยวนตาจอมทองก็เปลี่ยนความคิดว่ายวนตาน่าจะให้ผลประโยชน์กับเขาได้มากกว่าทั้งที่จอมทองแอบให้คนตามถ่ายรูปยวนตากับแจกันหนุ่มบาร์โฮสรุ่นน้องที่กำลังเข้ามาทำให้หัวใจของยวนตากระชุ่มกระชวยแต่แทนที่จะเอาหลักฐานนี้ไปบอกแนวไพรจอมทองกลับนำมาต่อรองกับยวนตาว่าเขาจะช่วยปกปิดความลับนี้แลกกับการที่ยวนตาจะสนับสนุนให้โยธีซื้อที่ดินของเกสรกับเปแก้วและร่วมทำธุรกิจรีสอร์ทด้วยกันโดยให้เขาเป็นผู้บริหารยวนตาตกลงจอมทองจึงบอกแนวไพรว่าหาหลักฐานไม่ได้เพราะยวนตาไม่ได้นอกใจเขาและยังเกลี้ยกล่อมให้แนวไพรประคับประคองชีวิตครอบครัวต่อไป การติดต่อซื้อขายที่ดินและการทำธุรกิจรีสอร์ทด้วยกันทำให้แนวไพรกับเปแก้วได้รู้จักกันและสนิทสนมกันไปด้วย แนวไพรรู้สึกอิจฉาจอมทองที่มีภรรยาให้ความรักและซื่อสัตย์อย่างเปแก้วต่างจากยวนตาที่ไม่เคยดีกับเขาเลย แต่เมื่อยวนตาได้รับรู้ถึงความชื่นชมที่แนวไพรมีต่อเปแก้วยวนตาจึงรู้สึกหมั่นไส้บวกกับความเป็นคนดีพร้อมของเปแก้วยิ่งทำให้ยวนตารู้สึกหงุดหงิดเพราะเป็นรูปแบบของผู้หญิงที่ตัวเองไม่อาจเป็นได้ ในขณะที่กัดลีนั้นหลงรักแนวไพรตั้งแต่แรกเห็นและตั้งใจจะทำทุกอย่างเพื่อให้แนวไพรหันมาสนใจเธอบ้างโดยไม่สนว่าแนวไพรมีภรรยาอยู่แล้วคือยวนตาและเพ้อฝันไปถึงขนาดว่าแนวไพรจะเป็นคนที่เข้ามาทำให้ชีวิตของเธอดีขึ้นจนสามารถที่จะขึ้นมาทัดเทียมผู้หญิงอย่างเปแก้วหรือยวนตาได้บ้าง ยวนตาพยายามยุยงเปแก้วให้คิดมากเรื่องการนอกใจของจอมทองและพยายามทำทุกอย่างที่จะทำให้เปแก้วได้เผชิญหน้ากับแสงนวลด้วยหวังว่าเปแก้วจะได้ไม่มีความสุขในชีวิตครอบครัวเหมือนที่ครอบครัวของเธอเองก็ไม่มีความสุข เปแก้วต้องเผชิญหน้ากับแสงนวลและความจริงที่ว่าจอมทองรักกับแสงนวลมาก่อนรวมถึงจอมทองแต่งงานกับเปแก้วเพราะผลประโยชน์มากกว่าความรักแสงนวลจึงอาละวาดและตามลาวีเปแก้วอย่างหนักท่ามกลางการจัดฉากยุยงและสมน้ำหน้าของยวนตากับกัดลีซึ่งร่วมมือกันทำร้ายเปแก้วทั้งๆที่ไม่ได้ตั้งใจจะร่วมมือกันมาก่อนแต่มีเป้าหมายตรงกันและกัดลีก็ยังจ้องจะแย่งแนวไพรมาจากยวนตาอีกด้วย ในขณะที่จอมทองเองก็รู้ตัวว่าจะปล่อยเปลแก้วไปไม่ได้เพราะเรื่องของผลประโยชน์ถ้าเลิกกันตอนนี้เขาก็จะต้องเดินออกไปมือเปล่าไม่ได้อะไรเลย จอมทองพยายามปรับความเข้าใจกับเปลแก้วด้วยการอ้างว่าเขาไม่ได้รักแสงนวลแล้วแต่แสงนวลยังไม่ยอมจบกับเขาเองจอมทองยืนยันว่าเปลแก้วเป็นผู้หญิงที่เขารักในขณะที่แสงนวลเป็นปัญหาที่เขากำลังหาทางแก้ไข ทางด้านแนวไพรก็พยายามอดทนและปรับความเข้าใจกับยวนตาเพื่อประคองชีวิตคู่เขาพยายามจะไม่คาดหวังกับเธอมากไปและปล่อยให้เธอใช้ชีวิตอย่างอิสระตามใจต้องการแต่ยวนตากลับยิ่งได้ใจเธอเริ่มถลำลึกกับแจกันมากขึ้นเรื่อยๆโดยไม่รู้สึกว่ามันคือความผิดเพราะสำหรับเธอแล้วแนวไพรอาจจะให้ความอบอุ่นปลอดภัยกับเธอได้แต่แจกันกลับให้ความรู้สึกโลดโผนและชุ่มฉ่ำหัวใจได้มากกว่าและเธอก็เชื่อว่าตัวเองมีสิทธิ์ที่จะมีความสุขกับผู้ชายสองคนได้พร้อมกัน แต่อย่างไรก็ตามแม้ว่ายวนตาจะหลงไหลแจกันมากแต่สุดท้ายแจกันก็เริ่มเบื่อหน่ายที่ตนเองต้องมาคอยเอาใจหญิงสาวรุ่นพี่แจกันจึงเริ่มตีตัวออกห่างทำให้ยวนตายิ่งพยายามจะเอาใจแจกันหนักขึ้นไปอีกนอกไปจากข้าวของต่างๆที่เอาไปปรนเปรอแล้วยังถึงขนาดลงทุนทำธุรกิจขายรถหรูให้แจกันเพียงเพื่อจะให้แจกันยังอยู่กับเธอ นางบุญจริงแนะนำกับจอมทองว่าให้รีบมีลูกกับเปแก้วเพราะลูกจะเป็นเชือกเส้นสุดท้ายที่จอมทองจะใช้หาผลประโยชน์จากเปแก้วได้แม้ว่าจอมทองจะไม่เคยคิดอยากมีลูกมาก่อนแต่ก็เห็นว่าสิ่งที่มารดาพูดนั้นมีเหตุผล จอมทองกับเปแก้วจึงพยายามมีลูกด้วยกัน เปแก้วหวังว่าลูกจะเป็นโซ่ทองที่คล้องใจเธอกับจอมทองเอาไว้แต่จอมทองกลับคิดแค่ว่าลูกจะเป็นเครื่องมือที่ทำให้เขาได้ผลประโยชน์ ในขณะที่ความสัมพันธ์ของสองครอบครัวกำลังแย่แต่มิตรภาพของแนวไพรกับเปลแก้วก็ค่อยๆพอกพูนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทั้งคู่คอยช่วยเหลือให้คำปรึกษากันและกันคอยให้กำลังใจกันจนกระทั่งกลายเป็นความรู้สึกดีๆที่เริ่มมีให้กันโดยไม่รู้ตัว แต่ถึงอย่างไรทั้งคู่ก็พยายามหักห้ามใจไว้เพราะต่างก็ไม่อยากทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง แนวไพรมีความหวังที่จะบอกเลิกกับยวนตาเพราะตอนนั้นเขารู้ใจตนเองแล้วว่ามีความรู้สึกดีๆกับเปลแก้ว เขาสารภาพรักกับเธอและขอให้เธอกับเขาไปจัดการปัญหาของตัวเองและจะเริ่มต้นใหม่ด้วยกันเปลแก้วไม่ปฏิเสธเพราะเธอก็คิดเช่นเดียวกับเขา ในขณะที่แนวไพรหมดใจกับยวนตาแล้วแต่ยวนตากลับต้องการแนวไพรขึ้นมาในเวลานั้นเนื่องจากแจกันเริ่มไปหลงผู้หญิงคนใหม่เขาจึงทอดทิ้งยวนตาไปอย่างไม่ใยดี เช่นเดียวกับที่โยธีก็เริ่มจะเหลืออดกับยวนตาจนแทบจะตัดพ่อตัดลูก ยวนตาเริ่มสำนึกว่าแนวไพรเป็นสามีที่ดีแค่ไหน ดังนั้นเมื่อแนวไพรประกาศชัดว่าเขาต้องการจะหย่ากับเธอยวนตาจึงยอมไม่ได้และยิ่งรู้ว่าเปแก้วเป็นสาเหตุที่ทำให้แนวไพรคิดเช่นนั้นยวนตาจึงประกาศเป็นศัตรูกับเปแก้วทันที เรื่องราวการใช้ชีวิตคู่จากต้นรักแปรเปลี่ยนมาเป็นต้นงิ้วบทสรุปจะจบลงเช่นไรต้องติดตามชม